สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้ก็เป็นคลิปการสอนโดยใช้ Google Form เป็นสื่อการสอนนำไปสู่การเรียนรู้ในหน่วยสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งตลอดภาคเรียนที่หนึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนก็ได้เรียนในรูปแบบออนไลน์ด้วยวิธีการหลากหลายรูปแบบ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ อาจจะส่งผลให้การเรียนรู้ของเราอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนการเรียนออนไซต์หรือเรียนที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า บทเรียนต่างๆที่คุณครูจัดเตรียมให้นะคะใน Google Form ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนของนักเรียนทั้งสิ้น ขอให้นักเรียนเข้าไปทบทวน ศึกษาหาความรู้ แล้วก็ในภาระงานต่างๆที่นักเรียนยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในภาคเรียนที่หนึ่ง ก็ขอให้นักเรียนนะคะมีความรับผิดชอบต่อภาระงานต่างๆในทุกๆวิชานะคะ ก็สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้
ครูขอความร่วมมือนักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจใน Google Form ให้คุณครูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ